กลับมาพบกับสนทนาสถาปัตย์นะครับ ในงานสถาปนิก 56 Impact Challenger เมืองทองธานีครับ นวัตกรรมที่เราจะมาแนะนำท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมที่ เราคุ้นเคยกันอย่างดี คือเวลาจะทำงานก่อสร้างนะครับ เราก็ต้องใช้ แต่ว่า สิ่งที่จะเห็นต่อไปเนี้ยมันไม่ธรรมดานะฮะมันพิเศษมากเลย เรียกง่าย ๆ ว่ามันก็คือคอนกรีต แต่ว่าไม่ได้เป็นคอนกรีตที่ต้องผสมน้ำ แล้วก็ให้มันเซ็ตตัว ในเวลาที่กำหนด แต่มันเป็นคอนกรีตม้วนครับ คอนกรีตม้วนครับ วันนี้เราได้เรียนเชิญนะครับ Product Director ของบริษัท
เป็น
เอนเนอแคร์
ครับ
นะฮะจำกัดคุณประกรณ์สิทธิศักดิ์สมใจครับมาร่วมพูดคุยกับเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโคก
ครับวิทยากรนะครับ
เจ อกันอีก ครับวิทยากรครับ
<laughs> คิดยังไงถึง มาทำคอนกรีตตัวนี้นะฮะ
คือ ทางบริษัทเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ทำงานลักษณะคล้ายๆอย่างนี้อยู่เยอะ
ครับ
นะครับ เกี่ยวกับพวกพลังงานบางทีขึ้นไปบนที่สูงเรามีปัญหา
ครับ
ในการติดตั้งขนส่ง นะครับทางท่านประธานบริษัทนะคุณ
ครับ
พีรพงศ์
คุณพีรพงศ์นะครับ
ครับคุณพีรพงศ์เชี่ยววัฒนากุลท่านก็เราก็ได้คุยกันแล้วก็สนใจ Product ตัวนี้
อืม
เราก็ไปดูกัน
ฮะ
ที่อังกฤษก็ไป
อ่า
หาเอาตัวนี้มา น่าสนใจมาก
แสดงว่าเป็นของจากประเทศอังกฤษ
ของประเทศอังกฤษครับ
นะครับ พี่กับพี่
พีรพงศ์
พีรพงศ์เนี่ยเดินทางไปอังกฤษแล้วก็ไปเห็นสินค้าตัวนี้มา
ครับ คือเรารู้จักก่อนแล้วเราไปตามไปดูว่าเอ้ยมันอยู่ที่ไหนเนี่ยมันคืออะไร
มันคืออะไร
ครับ
นะครับ ชื่อของนวัตกรรมตัวนี้เรียกว่าคอนกรีตแคนวาสถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
คอนกรีตแคนวาส
ครับ
ชื่อไม่ค่อยคุ้นเลยครับพี่ประกรณ์ครับ
ครับ
เจ้าคอนกรีตแคนวาสนี่มันคืออะไร แล้วก็หน้าตามันเป็นยังไง
มัน
นี่อยากรู้จักเหลือเกินครับ
<laughs>
<laughs> หลายคนที่ไม่ได้มาเดินงานนี่คง ไม่มีไอเดียเลย
ครับอยากให้ดูอยากให้ดู
นะฮะอันนี้มันคืออะไรครับประทานโทษฮะ
นะฮะ เนี่ยคอนกรีตนะครับ
นี่เป็นคอนกรีต
มันมีส่วนผสม นะครับด้านบนนี่จะเป็นไฟเบอร์อาจ
ไฟเบอร์นะฮะ
จะมองไม่ค่อยชัดนะครับ
ครับผม
ถัดลงไปเนี่ยก็จะเป็นคอนกรีต
เป็นคอนกรีต
เป็นผงคอนกรีต
ครับผม
แล้วก็ชั้นล่างสุดนี่จะเป็นแผ่น PVC
เป็นแผ่น PVC
PVC นี่กันน้ำกันกรด
อืม
นะครับป้องกันกรดได้นะฮะ
ครับ
แล้วระหว่างแผ่น PVC กับด้านบนเนี่ยจะถักทอด้วยไมโครไฟเบอร์เพื่อจะยึดให้ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันติดกันมันเป็นเนื้อเดียวกันเมื่อเวลาเราเอาไปใช้งานมันได้ไม่แตกออกจากกัน
มันเป็นเนื้อเดียวกัน อ๋อ เลยครับ
ครับ
แสดงว่าคอนกรีตชนิดนี้เนี่ย มี วัสดุอยู่หลายอย่างหลายอย่างผสมกันในตัวของมันถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ครับใช่ ครับเป็นเทคโนโลยี ยอดเยี่ยมสุดยอด
เท่มากเลยเราไม่ต้องเอาคอนกรีตผสมทรายผสมอะไรพวกนี้
ไม่ต้อง พอเสร็จแล้วพอเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เอาไปใช้งาน
ผสมน้ำ เอาไปใช้งาน
เช่นเอาไปปูพื้นหรือเอาไป กันดินโคลนถล่มไปทำรางน้ำ
อ่าอ่า
เอาน้ำสเปรย์เข้าไป
ครับ
24 ชั่วโมง
อ่า
จากนิ่มๆเมื่อกี้นี้เป็นอย่างนี้เลยครับ
อ่า จากนิ่มๆนะฮะคือจะเป็นนิ่มๆจะเป็นม้วนมา
ครับ เป็นอย่างนี้เลยครับ
แล้วก็จะเป็นหน้าตาเป็นคอนกรีตที่แข็ง
เป็นอย่างนี้เลย
แบบนี้นะฮะ นี่นะ จะเป็นชั้นๆ
ครับ
ข้างบนนี้เป็นใยเหมือน
ใช่
ใยถักทอแล้วก็เนื้อคอนกรีตอยู่ตรงกลาง
ใช่ ครับ
นะฮะแล้วก็ยังมีแผ่น คล้ายๆ PVC
PVC กัน
กันความชื้น
น้ำถ้าว่าบางครั้งเนี่ยเราเอาไปใช้
โอ้โห ฮะ
ทำบ่อน้ำหรือเอาไปทำ
อ่า
กักเก็บพวกสารเคมีอะไรต่างๆก็ได้เพราะว่ามันป้องกันได้
ป้องกันได้
ครับ ผมลืมบอกไปอย่างด้านบนเนี่ยนะครับ
อ่า อ่า
ไอ้ไฟเบอร์เนี่ยกันไฟด้วยนะฮะ
ตรงนี้กันไฟด้วย
ครับกันไฟด้วย
แสดงว่าคอนกรีตชนิดนี้ไม่ลามไฟ
ไม่ลามไฟครับเหมือนคล้ายๆแบบ
ไม่ลามไฟ อืม
คล้ายๆเราเห็นถ่านในเตาอะแดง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 อย่างนั้น
ฮะ ฮะ เป็นอย่างนั้นเนี่ยเป็นอย่างนั้น
ไม่ลุกเป็นประกาย
แต่ไม่เป็นประกายออกไป
ไม่เป็นประกายไฟ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญอายุงาน50 ปี
50 ปีเลย
ครับ50 ปีอายุงาน50
ฮะ
ปี
เลยครับ
ครับ
โอ้โหใช้ลืมเลย
ใช้ลืม
ใช้ลืมเลยนะฮะ
คราวนี้ว่าไอ้ตัวที่ถักใยนะครับ
เออ ฮะ ครับผม
ถ้า มันสามารถที่จะทำให้คอนกรีตเนี่ยมันโค้งงอเข้าไป
อืม
curve กับสมมุติในกรณีถ้า
เป็นธรรมชาติเป็น contour
เป็นธรรมชาติสมมติครับ contour
อืม
สมมุติว่าในกรณีที่เกิดเราจะไปกันดินโคลนถล่มเนี่ย
ครับ
บางครั้งเราไปเจอโขดหินเราไม่ต้องไปตัดทิ้งเพื่อจะให้มันตรงให้มันอะไรอันเนี้ย
อืมอืม อืม แล้วก็ไล่ไล่เลย
ไล่ไปเลยไล่ระดับไปเลยถึงแม้ว่าพอ้มันจะแห้งแล้วมันจะแตกมันก็ไม่หลุดจากกันนะฮะเพราะมันมีเส้นใยยึดอยู่
โอ ฮะ ฮะ อืมอืมอืม โอ้โหอันนี้ใหม่มากเลยนะ
ใหม่ครับสุดยอด
แล้วไม่ต้องเสริมเหล็กไม่ต้องอะไรเลยเหรอครับ พี่ประกรณ์
ถ้าเกิดเป็นงานโดยทั่วๆไปไม่ต้องเสริมฮะ
อ่า ไม่ต้องเสริมเลย
ถ้าเกิดอาจจะไปเจอชายคลองที่น้ำแรงๆอาจจะมีการเสริม
อืม
พวกตาข่าย
ตาข่ายอะไรบ้างเหล็กตาข่ายบ้างนะครับ
บ้างครับครับเหล็กตาข่ายบ้าง
อืม
แต่นี้บางคนสงสัย
ฮะ ฮะ
มันเป็นม้วนมาแล้วมันจะต่อกันยังไง
มันเป็นม้วนๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือมันเป็นม้วนๆอืมอืม
ครับ พอเสร็จแล้วพอเวลามันจะ รอยต่อก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
อ่า นี่เวลาแผ่นต่อแผ่น
ใช่ครับแผ่นต่อแผ่น
มาเชื่อมกันนี่แผ่นล่างนี่แผ่นบอลทับ
ครับ
นะฮะ
เราจะเชื่อมตามยาวเชื่อมตามขวางได้ทั้งนั้น
ก็จะเป็นรอยต่อของมัน
รอยต่อ
นี่นะครับจะเป็นรอยต่ออย่างนี้
สุดยอดนวัตกรรม
แม่
รางวัล
สุดยอดมากสุดยอดมาก
รับรางวัลชนะเลิศ มา4 ปีซ้อนของยุโรปแล้วฮะ
เลยครับ
Product ชนะเลิศของยุโรป
แสดงว่าพี่กับเจ้านายเนี่ยไปแอบดูมาแล้วว่ามันน่าจะใช้งานได้ดี
<laughs> ครับ
น้ำท่วมใหญ่เมืองไทยอย่างนี้
มาไม่ทั
มาไม่ทัน
น
โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ
มาไม่ทันฮะถ้ามาทันก็แจ๋วแล้วฮะ
ครับ ครับพี่ประกรณ์ครับเพื่อเห็นหน้าตา
ครับครับ
การทำงานของมันสักนิดหนึ่งนะ
ครับครับ
เรามีโบชัววันนี้นะฮะง่ายๆนะครับ
ฮะฮะ
ไปขนมาทั้งแผ่นก็คงลำบากนะฮะนี่คือโบชัวที่พี่ทำในงานนะฮะแจก
ครับที่เอามาแจกในงาน
ให้กับลูกค้า ชื่อของมันก็คือคอนกรีต canvas ตัวนี้นะครับ
ครับ
นี่ได้นี่เป็นคุณสมบัติ
เป็นคุณสมบัติที่ได้รับ
มากมายเลยนะฮะ
certify
อันนี้ทำถนน รางรถไฟ
ทำถนน ครับทำเกี่ยวกับพวกงานเกษตร
นะครับ อันนี้ งานเกษตรนะครับ
ครับพวกงาน power
พวกงาน
พวก
ไฟฟ้ากำลังอะไรพวกนี้นะฮะ
ไฟฟ้า plant ไฟฟ้าครับ
แผนไฟฟ้านะครับ งานเหมืองนะฮะเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ทั้งหลายเยอะแยะมากมายนะครับ
เยอะแยะครับสามารถเอาไปใช้งานได้
ดูจากภาพหน้าปกเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเห็น เหมือนกับ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมคือคอนกรีต
อันนี้
canvas
ใช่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 
ใช่ไหมครับฮะ
อันนี้เป็นพื้นที่ใน อเมริกาใต้ซึ่งเป็นพื้นที่เขาสูง
ครับผม
นะครับอากาศบาง
ฮะ
นะครับคนงานขึ้นไปทำงานเนี่ย4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงต้องหยุดละต้องพักละเพราะอากาศมันน้อยเหมือนกับ
ครับผม
เราดูฟุตบอลโลกถ้าไปแข่งที่ปารากวัยก็เสร็จเลยเหนื่อยเร็วเหนื่อยเร็ว
ฮะ โอ้โหเหนื่อยเร็ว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 นะฮะ
ก็ต้องหาวิธีการทำยังไงให้มันเสร็จเร็วๆ
ทำงานให้ไว
ให้ไว
เซ็ตตัวให้เร็วนะฮะ
ครับ ครับ
ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี้ย
ต้องเสร็จละ
ทำได้เยอะแล้วก็รีบลงมาเพราะอากาศมันน้อยนะครับ
เสร็จละแล้วรีบลงมาอากาศมันน้อย
ก็คือ ทำรางน้ำขนาดใหญ่
สองคนเนี่ยทำได้1 กิโลเมตร ในหนึ่งวัน
ใน1 วัน
ในหนึ่งวัน
1 กิโลนะ
ครับ
1,000 เมตรเนี่ยนะครับ
ครับ
ใน1 วันโอ้โหก็คือหมายถึงเอาแผ่นคอนกรีตเนี่ย
เร็วมาก ครับแล้วก็
หลังจากเราขุดแล้วนะฮะ
ครับแล้วก็มีโรตัวหนึ่งลาก
แล้วก็โลตัวหนึ่ง lay up แล้วก็พ่นน้ำ
พ่นน้ำเสร็จ จบ
เซตตัวกี่ชั่วโมง
24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงแข็ง
แข็งเป๊ะเลย
เป๊ะเลยเหมือนที่ให้ดูเมื่อกี้เลย
เลยฮะ
ครับ
แข็งก็คือแข็งเป็นหน้าตาแบบนี้
ครับใช่ใช่
เป็นแผ่นตัวนี้
ใช่ฮะใช่
คือก้อนเนี้ย
ครับครับแข็งอย่างนี้
เนี่ยคือก้อนคอนกรีตหนาประมาณ
อันนี้
เซนหนึ่ง10 มิล
อันนี้13 มิล
13 มิล นะครับตัวนี้
ครับครับ
ผมว่าทำงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆงานก่อสร้างขนาด
มี
มหึมา
ครับมีหลายบริษัทใหญ่ๆที่ทำเหมืองทำงานติดต่อมาเยอะครับแม้กระทั่ง
น่าจะดี ครับผม
รีสอร์ทในมาเลเซีย ฝนตกภูเขาถล่มทำยังไงดี แก้ปัญหาไม่ได้
ก็ใช้คอนกรีตแคนวาส
คอนกรีตคอนกรีต
เข้าไปช่วย
ครับ
ในการทำงานนะครับ เป็นนวัตกรรมที่ถือว่า ใหม่มากนะพี่ ไม่เคยเจอนะ
ใหม่ครับเป็น Product ที่ผมเรียนนะฮะได้รางวัลชนะเลิศมา4
ฮะ ฮะ
ปีซ้อนที่ยุโรปนะครับเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุด
นะครับ คือพูดง่ายๆเราอาจจะต้องลืมความหมายของคอนกรีต
ครับ
ยุคดั้งเดิมไปก็ได้นะฮะเป็นคอนกรีตม้วน
ครับคอนกรีตม้วน
ที่เป็นแผ่นๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาของมัน ให้ชัดๆนะฮะนี่นะฮะอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับม้วน
ม้วนหนึ่งนี่ยาวสักเท่าไหร่
มีสองขนาดมีม้วนหนึ่ง10 เมตรกับม้วนหนึ่ง200
10 เมตร
เมตร
200 เมตร
200 เมตรม้วนใหญ่ขนาด
นี่ม้วน10 เมตร
ครับม้วน10 เมตร
นะฮะ
ครับ
เหมือนหมูยอเลย เหมือนแหนมหมูยอเลยนะฮะเนี่ยเข้าไปดูนะฮะนี่ม้วนประมาณ10 เมตรนะครับตัวนี้นะฮะ10 เมตร นี่200 เมตร
ครับ
เอาแบบเหลือๆเลย
ก็งานใหญ่ๆ
ทำยาวเลย
ถ้าเกิดงานอย่างกรณีนี้ใช้หลายพัน
นะฮะ หลายพัน
หลายพันเมตร
เมตรนะครับ
ครับ เพราะว่าเราพูดกันเป็น100 เมตร200 เมตรเพราะว่าหน้ามันกว้าง1 เมตร
หน้ากว้างแผ่นใน1 เมตร
ครับถ้าเกิด200 เมตรก็คือ200 ตารางเมตร
200 ตารางเมตร
ครับ
ว่ากันอย่างนั้นเลยนะฮะ
ง่ายว่ากันอย่างนั้น
ม้วนเนี่ย200 ตารางเมตรแน่ๆใช่ไหมฮะ
ครับ 200 ตารางเมตรครับใช่ครับ
อย่างนี้ก็ม้วนหนึ่ง
10 ตารางเมตร
10 ตารางเมตรนะฮะ10 เมตร10
10 ตารางเมตร
เมตรก็ต่อไป
ครับ
ถ้าจะทำรอยต่อก็ทำเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ครับมีใช่ครับม
เชื่อมเป็นรอยต่อ จะเป็นกาวเป็นสกรู
ีจะเป็นกาวเป็นสกรูหรือจะทับกันเฉยๆหรือทับกันเฉยๆทำไมทับกันเฉยๆถ้าเกิดเป็นรางน้ำอย่างเงี้ยมันก็เหมือนหลังคาบ้านหลังคาบ้านก็ทับกันเฉยๆ
ฮะ ครับ
ถ้า slope ถ้ามันมี
ทับกันไปทับกันไป
slope เยอะๆก็ทับกันเฉยๆก็โอเคละ
ได้เลยนะครับ
เนี่ยครับจะเห็นว่างานเนี่ยอย่างกรณีของ
แหมอันนี้ใหม่มาก อันนี้ดูตัวอย่างการทำงานเป็นรางน้ำบนภูเขานะครับ
บนภูเขานะครับ
ให้เห็นชัดๆนะฮะ
ไม่ต้องขนเข็นขนอิฐขนปูนขนทรายไม่ต้องขนขึ้นไป
มันจะยุ่งยาก
ขนแผ่นนี้ขึ้นไปยุ่งยาก
ขนเฉพาะม้วนแผ่นนี้กับเครื่องฉีดน้ำ
ครับจ้างชาวเขา ขุดร่องน้ำหน่อยเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็เอาน้ำเท
ครับ
เซตแข็งเป๊ะ
อัน ครับ
เป๊ะนะครับ
อันนี
อันนี้
้ พวกค
เหมือนทำ curb
ลังน้ำมัน
คลังน้ำมัน
ครับกฎหมายบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยน้ำมันรั่วไหลออกมาเนี่ยจะต้อง มีพื้นที่โปรเทคมันห้ามออกไปข้างนอกเพราะกระทบกับสิ่งแวดล้อม
protect มัน protect มัน ครับ ครับครับ
สมมติว่าตรงนั้นเนี่ย